สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เข้ามาชมรายการในช่องสวนพอดีวิถีเกษตรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูเทคนิคการกำจัดแมลงวันทองนะครับ ซึ่งเป็นศัตรูของพืชผักผลไม้นะครับ อย่างไม้ผลอย่างมะม่วงนะครับ ตอนนี้คือเป็นปัญหาหลักสวนของเรากำลังห่อมะม่วงนะครับ ทีนี้เราก็หาวิธีกำจัด ตัวแมลงวันทองด้วยนะครับ ครับแมลงวันทองเนี่ยถือว่าเป็นแมลงที่ทำลาย ผลไม้แล้วก็พืชผักเราด้วยนะครับ ถ้าหมดจากหน้ามะม่วงแล้วก็จะเป็นลำไย ต่อไปก็พุทรานะครับ หรือไม่แต่ แล้วแต่นะครับ อย่างพริกมะเขือเงี้ยเขาก็ยังเจาะนะครับ ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลย นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูวิธีการกำจัดแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมมาในวันนี้ก็คือ มีขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำขนาด 350 ซีซีนะครับ ใส่น้ำเรียบร้อย นะครับ ตัวนี้ไว้ผสมตัวยานะครับ แล้วก็ตัวฝาขวดเนี่ย ฝาขวดนี้เราเจาะนะครับ เราเจาะรูเล็กๆ เพื่อที่จะบีบน้ำออกนะครับ อุปกรณ์ต่อไปก็คือ น้ำตาลมหัศจรรย์นะครับ ตัวนี้เป็นเคมีนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจครับเราไม่ได้พ่นใส่ผลไม้เราเลยนะครับ ตัวนี้เราจะผสมน้ำแล้วก็ วิธีการใช้ก็คือเราจะพ่นใส่ ตัวล่อเรานะครับ ครับตัวสำคัญเลยครับพระเอกของการกำจัดแมลงวันทองก็คือ เราจะใช้กะเพราเป็นตัวล่อนะครับ กะเพราเราก็เตรียมใส่ตะกร้ามานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็แมลงวันทองเนี่ยเยอะมากนะครับพอได้กินกะเพราแล้วเขาจะมานะครับ ตัวนี้ เขาจะมาตอมเต็มเลยนะครับ ก่อนที่จะ ใช้กะเพรานะครับ เราควรขยำ ให้ใบเนี่ย เขายับหน่อยนึงนะครับ เพื่อที่ให้เขาส่งกลิ่นแตก ตัวออกไปได้เยอะนะครับ ครับนี่ครับพอเราขยำเสร็จแล้วก็ ตัวแมลงวันทองเนี่ยจะเยอะมากนะครับ ต่อไปเราก็คือการผสม ตัวน้ำตาลมหัศจรรย์กับน้ำนะครับ เดี๋ยวเราผสมก่อนนะครับ เมื่อเราทำการผสม น้ำตาลมหัศจรรย์กับน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเราผสมใส่ขวดเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้สีประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเลยก็คือ เราเอาน้ำในขวดนี้นะครับ ขวดที่เราเจาะฝาไว้เนี่ยไปบีบใส่กะเพรานะครับ บีบใส่กะเพราให้เปียกนะครับ พอเราบีบใส่กะเพราให้เปียกเนี่ย เมื่อแมลงวันทองมาจับที่กะเพรานะครับก็จะตายนะครับ เราบีบใส่ให้เปียกเลยนะครับ คืออัตราส่วนในการผสมเนี่ยนะครับก็คือน้ำตาลมหัศจรรย์1ซองเนี่ย เราสามารถผสมใส่ขวด ผสมน้ำใส่ขวด350 ซีซีเนี่ยนะครับ จะได้อยู่ประมาณ5ขวดนะครับ ก็คือไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่แล้วก็ขวดหนึ่งเนี่ย ตะกร้าหนึ่งเราใช้ไม่ถึง ครึ่งขวดนะครับเราผสมตะกร้าหนึ่งเนี่ยเราจะใช้ไปประมาณ1ใน 5ของปริมาณนะครับ เราก็จะบีบใส่เลยนะครับ คือวิธีการก็คือแค่นี้นะครับ ต่อไปเนี่ย พอเราบีบใส่เสร็จเนี่ยเราจะเดิน ถือตะกร้าเดินไปรอบสวนเราเลยนะครับ ก็คือเพื่อที่จะล่อแมลงวันทองที่อยู่ในบริเวณสวนเนี่ยให้ได้กินนะครับแล้วเขาก็จะมา ตอมที่กะเพรานะครับ ครับต่อไปเราก็จะไป ดู ตอนเราเดินถือตะกร้าเดินรอบสวนนะครับ เดี๋ยวเราให้มานับตัวแมลงวันทองกันนะครับว่า เขาจะ เยอะไหม เขาจะตาย กี่ตัวนะครับ ก็คือวิธีนี้ถ้าเราทำเนี่ย เราจะทำอาทิตย์ละ2ครั้งนะครับคือเรากำจัดช่วงแมลงวันทองตัวเต็มวัย นะครับซึ่งเป็นศัตรูที่สำคัญของผลไม้เลยนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับในการ ล่อแมลงวันทองด้วยกะเพราเนี่ยนะครับ คือ หลังจากเราล่อเสร็จแล้วเนี่ย เราไม่ควร ที่จะทิ้งกะเพรานะครับคือห้ามทิ้งกะเพราไว้ในสวนผลไม้นะครับเราต้องเก็บออกไปด้วย เราจะเอาไปทำลายไปทิ้งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งไว้ในสวนเลยเนี่ย เขาก็ยังจะมีกลิ่นนะครับถึงจะแห้งแล้วก็ยังมีกลิ่นนะครับ ทีนี้ ถ้ายังมีกลิ่นอยู่เนี่ยแมลงวันทองก็จะมา เหมือนเดิม แต่น้ำยาเราแห้งนะครับน้ำยาเราจะแห้งไปก็คือคล้ายๆกับ การเชิญแขกเข้าบ้านเฉยๆนะครับ ก็คือไม่มี น้ำยาฆ่าแมลงวัน ก็จะเชิญแขกเข้าบ้านคือเชิญให้เขาเข้ามาอยู่ในสวนเราเยอะขึ้นนะครับเรา ทำเสร็จเราก็ต้องเก็บไปด้วยนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้เราก็ เวลาผ่านไป5นาทีแล้วนะครับ ก็คือ ตัวที่ ตายบางตัวก็อยู่ในตะกร้านะครับ ก็คือบางตัวก็บินออกไปตายข้างนอก คือตัวไหนที่สัมผัสน้ำที่เราผสมน้ำยานะครับผสมน้ำตาล ตัวน้ำตาลฆ่ามดหรือน้ำตาลฆ่าแมลงวันเนี่ยนะครับเขาก็จะตายอยู่แล้วนะครับ คือตัวไหนสัมผัสก็ตายเลยนะครับ ส่วน ตัวนี้ก็ยังมาอยู่เรื่อยๆนะครับคือ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับก็คือเป็นช่วงที่เขาระบาดหนักหนักมากนะครับ คือเป็นปัญหาใหญ่ของ ชาวสวนผลไม้เลย นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งสำหรับการกำจัดนะครับ ต่อไปเราก็จะนำตะกร้าออกจากสวนนะครับก็คือ ที่เขามาตอมเนี่ยบางตัวเขาสัมผัสไปแล้วนะครับเขาก็จะตาย เดี๋ยวเราจะนำตะกร้าออกจากสวนแล้วก็ไปนับกันเลยนะครับ ว่าเขาตายเยอะไหมในเวลา5นาที ถ้าเกิดตายเยอะนะครับแสดงว่าในสวนนั้นนะมีแมลงวันทองเยอะมากนะครับควรจะทำ หลายๆรอบนะครับใน1สัปดาห์เนี่ยอาจจะเป็น3รอบ4รอบนะครับคือวันเว้นวัน นะครับคือถ้าเกิดเขา มีปริมาณลดลงเราค่อยเว้นระยะเวลาเว้นระยะห่างในการทำนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับคือเราใช้เคมีกำจัดก็จริงแต่เราไม่ได้พ่นใส่ผลไม้เราเลยนะครับก็คือผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจได้นะครับ ครับหลังจากที่เราออกมาจากสวนนะครับแล้วก็เก็บกะเพราแล้วก็มาเทดูว่า แมลงวันทองเนี่ยตายเยอะไหมในตะกร้าเรา ตามที่เรา ดูแล้วนะครับตามที่เห็นเนี่ยก็คือ มีจำนวน ที่เยอะมากนะครับ ตอนแรกว่าจะนับก็คือไม่ต้องนับนะครับถ้าลักษณะอย่างนี้ก็คือเราควรจะทำ เป็นประจำนะครับคืออย่างน้อยก็สัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง ครับดูบางตัวยังไม่ตายสนิทเลยนะครับก็เลยไม่ต้องนับครับ ยังไงก็ นี่ก็เป็นอีกเทคนิคนึงเทคนิคง่ายๆนะครับคือปกติแล้วเราทำประจำนะครับในสวน มะม่วงแล้วก็สวนพุทรานะครับที่ผมทำอยู่ เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับคือข้อสำคัญเลยก็คืออย่าเอากะเพราทิ้งไว้ในสวนผลไม้นะครับ แล้วก็ไม่ควรจะปลูกกะเพราไว้นะครับ คือแค่เราสัมผัสเนี่ยกลิ่นของกะเพราก็ออกนะครับเป็นตัวล่อแมลงวันทองชั้นดีเลยนะครับ คือถ้าเราทำสวนผลไม้เนี่ย ห้ามปลูกกะเพราไว้ในสวนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการในช่องสวนพอดีวิถีเกษตรนะครับขอบคุณและก็สวัสดีครับผม